สวัสดีครับผมแอดมินสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผม ครับผมพี่น้องล่าสุดมาแล้วครับผมพี่น้องมาแล้วล่าสุดนะครับผมเลขหวยปู่บึงกาฬนะครับผมพี่น้องโค้งสุดท้ายนะครับผมแอดมินก็ไปได้เลขหวยของปู่บึงกาฬมานะครับผมเป็นเลขหวยสามตัวนะครับพี่น้องกับเลขหวยสองตัวมานะครับผม ท่านให้มางวดนี้ก็หลายคู่อยู่นะครับผมแอดมินก็ได้มีโอกาสนะครับผมพี่น้องจะเอามานำเสนอพี่น้องเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมสำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับผมในงวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผมเนาะไว้เสี่ยงโชคนะครับผม ครับผมเลขที่ปู่ให้มานะครับผมเลขบนนะครับเด่นแปดเด้อนะครับผมก็มีแปดเก้าพี่น้องแล้วก็แปดหนึ่งนะครับผมแล้วก็แปดศูนย์นะครับผมแล้วก็แปดแปดนะครับผมพี่น้อง เลขล่างนะครับผมเด่นสามเด้อนะครับผมพี่น้องเด่นสามนะครับผม ก็มีสามสี่นะครับผมแล้วก็สามห้า แล้วก็สามเก้านะครับผมแล้วก็สามหกเด้อนะครับผมไว้สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับผมปู่เพิ่นก็ให้ถูกมาหลายงวดอยู่นะครับผมสำหรับปู่บึงกาฬนะครับผมพี่น้องนะครับผม สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับสำหรับพี่น้องที่บ่สนใจนะครับผมก็เลื่อนผ่านได้นะครับผมบ่ว่ากันนะครับผม นะครับผมเลขลักเลขเลขสามตัวหลักร้อยนะครับผมปู่ไหมานะครับผมสามตัวหลักร้อยเด่นสี่เด้อพี่น้องนะครับผมมีสี่แปดเก้านะครับผมสี่แปดแปดนะครับผมแล้วก็สี่แปดหนึ่งนะครับผมพี่น้องแล้วก็สี่แปดศูนย์นะครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้องก็อย่าลืมกดติดตามนะพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนในแอดมินในเด้อนะครับผมเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมพี่น้อง ครับผมขอขอขอพี่น้องนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผม ก่อนจะออกไปก็อย่าลืมกดติดตามแอดมินเด้อนะครับผมเพื่อจะเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับมานำเสนอเป็นแนวทางนะครับผมสำหรับมื้อนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องมีความโชคดีทุกท่านเด้อนะครับ ครับผมพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะครับผมแอดมินก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมไว้เจอเลขเด็ดดีๆแอดมินก็จะมานำเสนอพี่น้องเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมสำหรับมื้อนี้วันนี้ขอขอให้พี่น้องโชคดีมีแห้งทุกหูทุกคนเด้อนะครับผมสวัสดีครับ